1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่ง วันนี้เรามารับชมใน Doge Kaki นะครับ ก็กับช่อง Rich Moon Coin นะครับ เหรียญนี้ชื่อ Doge Kaki นะครับ เราก็ตัวย่อว่า Kaki นะครับ เหรียญตัวนี้ มีประมาณ 07 ตัว 4,032 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นเงินสกุลดอลลาร์ Market ไอ้มูลค่าการตลาดไม่รู้ แต่ประมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ ก็ถือว่าเยอะ พอสมควร ตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้าง ผ่านกระดาน Bitget ที่เดียวนะครับ แล้วก็ Super EX ก็น่าจะเป็น Exchange เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Pancake Swap V2 BSC ก็เป็นฝั่งของ BSC โดยเฉพาะ สัญญาณดั้งเดิมของตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญฝั่งของ BSC นะครับ holder เนี่ยประมาณ 29,455 ก็ถือว่าเยอะนะครับ อุปทานทั้งหมดของตัวนี้อยู่ที่100 ล้านล้าน KAKI ในส่วน holder ของ Ethereum มีอยู่แค่ประมาณ 338 holder ก็แปลว่าต้นสายมาจาก BSC นะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมไปยัง Ethereum เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะทำให้เหรียญตัวนี้มีการขยับราคา ได้ดีขึ้นนะครับ เหรียญตัวนี้เป็นมีมฝั่งจีนเลยนะครับ คือเจาะตลาดจีนโดยเฉพาะนะครับ เพราะผมเห็นการโพสต์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมการร่วมรางวัลอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็เข้าไปติดตามได้ ผู้ติดตามประมาณ 4,965 คน และกำลังติดตามอยู่ที่ 159 คน เว็บไซต์ตัวนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่มี โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย เหรียญนี้น่าจะเน้นพวก NFT นะครับ เนาะเน้นพวก NFT อะไรโดยเฉพาะเนาะนะครับ ไม่น่าจะเป็นพวก DeFi เนาะนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นอะไรจากตัวนี้นะครับ ว่ามันจะมีโปรเจกต์อะไร มันเป็นแค่meme coin ธรรมดาตอนนี้นะครับ ฉะนั้น Doge Kaki ตอนนี้นะครับ ถามว่าคุณจะให้คะแนนเท่าไหร่ดี เต็ม 10 นะ ผมให้อยู่ที่ประมาณ 1 นะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ราคาก็เหรียญต้นน้ำสุดๆ คือ 07 ตัวนะครับ เข้ากระดานก็ยังไม่เยอะๆนะครับ รวมถึงไม่ได้มีความชัดเจนของโปรเจกต์เหรียญด้วยนะครับ แต่ว่าเห็นการเขียนทวิตเตอร์อะไรพวกนี้พยายามที่จะเข้าไปสู่ตลาดของฝั่งนะ ที่เป็นคนจีนจริงๆนะครับก็ต้องติดตามด้วยกันนะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม วันนี้เรามี ช่องทางที่สำคัญนะครับก็เป็นไลน์กลุ่มก็คือ Mission New Moon VIP นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปคุยกันด้วยกันได้นะครับแล้วผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามด้วยกันนะครับแล้วก็เหรียญ KAKI นะครับหรือ Doge Kaki ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนั่นแหละนะครับที่เป็นเหรียญต้นน้ำสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับ1วัน1เหรียญ1ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับเราก็ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร